สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ไก่บ้านอุบลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารไก่นะครับ วันนี้ให้อาหารไก่พ่อแม่พันธุ์นะครับ เราจะผสมอาหารให้ไก่บ้านพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับ ช่วงนี้ไก่เราไม่เยอะนะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ครับ เราพามาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทางฟาร์มเรานะครับ เราจะผสมอาหารอยู่ในโรงสีข้าวเรานะครับ ป้องกันไก่มากวนครับวุ่นวายนะครับ เราจะผสมอยู่ข้างในโรงสีแล้วครับ เรามีโรงสีข้าวนะครับนี่ครับ เราจะใช้รำข้าวไปเพื่อให้อาหารไก่ด้วยนะครับ นี่ครับ ไก่รอกินอาหารแล้วนะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับ พ่อแม่พันธุ์ของเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ พ่อแม่พันธุ์ของเราครับ เราจะส่วนนี้เป็นส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็ยังมีอยู่อีกนะครับ ด้านหลังนะครับ เราจะเอาไว้เป็นโซนเป็นโซนนะครับ การผสมอาหารก็ไม่เยอะครับ มีอะไรก็ใส่ไปนะครับ มีรำมีปลายข้าวนี่ครับ มีหัวอาหารนี่ครับ ผสมไปเลยนะครับ มีเปลือกถั่วลิสงนะครับ บางทีก็มีเม็ดถั่วลิสง เราก็ใส่ไปเลยนะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์ล้วนๆนะครับ ไก่ของเราจะเป็นไก่บ้านแท้ 100% นะครับ ไม่มีไก่3สายพันธุ์นะครับ ไก่ของเรานะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ วิธีการให้อาหารของเรานะครับ เราจะใช้กระเบื้องนะครับ กระเบื้องแล้วก็ล้อยางรถยนต์นี่ครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหลังแล้วก็มีอีกนะครับ ด้านหลังเรานะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ ช่วงเช้านะครับแดดกำลังออกนะครับ เราจะเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ ตอนกลางคืนเราจะให้ไก่เข้าไปนอนเองนะครับ ตอนกลางวันจะให้ไก่ออกมากินอาหารนะครับ ที่เราให้นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ครับ วันนี้จะมีไก่ไข่เราจะเลี้ยงแบบขังกรงนะครับไก่ไข่ ไก่บ้านเราจะเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ ไม่ค่อยเยอะนะครับฝั่งนี้ครับ มีนิดหน่อยครับ พ่อแม่พันธุ์เราประมาณ300กว่าตัวครับไม่เยอะ ยังมากินไม่หมดนะครับ พื้นที่เรากว้างนะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีการให้อาหาร สูตรอาหารก็ทักมาถามเราได้นะครับ เราไม่หวงนะครับ เรามีอะไรก็ใส่ไปนะครับบางวันก็มี ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับที่หุงกินไม่หมดนะครับแล้วก็เอามาผสมอาหารให้ไก่กินด้วยนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนไข่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ ยังไข่เยอะพอสมควรอยู่นะครับ เราจะทำเป็นโซนให้นะครับอยู่รวมกันเยอะๆไม่ได้ครับเราจะทำเป็นโซนให้ครับด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะทำเป็นโซนให้นะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้านนะครับ โทรมา สอบถามเราได้นะครับ 0621476594 นะครับ หรือว่า 0987619127 นะครับ หรือว่าทักมาทางเพจของเรานะครับชื่อเพจไก่บ้านอุบลนะครับ ถ้า อยากรู้ว่าอยู่ไหนก็ search เข้า Google ได้นะครับ ว่าไก่บ้านอุบลนะครับหรือว่ายุทธหนองไผ่อุบลฟาร์มนะครับจะขึ้นมาเองนะครับแผนที่มีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ